สวัสดีครับผม พามาดูมาชมนะครับ กับช่องมานพ Channel นะครับ มาดูการติดตั้งนะครับ ปริญญาภาพยนตร์ครับ กำลังติดตั้งอยู่ครับ เจี๊ยมมันเศร้าขยอแล้วนะ
บาท
มันเศร้าขยอยังอ่ะพี่เป็นไงนี่
บาทนกซอนลัง
โอ้ขยอจะนับ
บาท นกสัตว์ซอนเลย
บาท เบสข้างละ16ใบนะครับ จะเทอร์โบก็ไม่เทอร์โบครับ บอก ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับศูนย์นี้ <laughs> ผมมาเจอ2ครั้งแล้วครับที่บ้านกระดาษรอบหนึ่งครับ บ้านกระดาษ วันนี้มาบ้านโคกทมต่อ ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงลอยกระทงครับ ลอยกระทง มาย้อนยุคกันหน่อยนะครับ มีข้างหลังอยู่อีก1 2 3 4ใบครับ ข้างหลัง อีก4ใบ ข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้างนี้ กำลังเช็คแต่ละดอกแต่ละตู้อยู่ครับ กำลังวางระบบเบสอยู่ครับ กับทีมงานครับ8คน9คนครับ9คน10คนครับติดตั้งระบบ ฝั่งโน้นเป็นระบบไฟครับ ไฟอยู่ข้างบน อันนี้ก็ ระบบเสียงเบส จะเทอร์โบก็ไม่เทอร์โบ ยังไม่ได้ตั้งชื่อศูนย์นะครับ เสียงดีครับเสียงหนักเสียงแน่นครับผมเคยฟังมาแล้ว น้องไม้ตู้ ช่วงลอยกระทงสกกระดาษเนาะ ไอ้สกกระดาษ เนาะ มากระดาษตรง กำลัง มาดูความสูงก็ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับพี่น้อง ก็สูงไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 เมตร กำลังติดตั้งระบบไฟด้วยครับ อยู่ที่น่าจะอยู่ที่ศีขรภูมิครับ ปริญญาภาพยนตร์ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น สอยดาวครับ ตั้งระบบ ไฟ กับตู้ลำโพง ก็เสียวเหมือนกันครับ กำลังลาย ระบบ เสียงนี่เบสนี่หนักแน่นครับผมฟังมาโอ้นิ่มลึก ศูนย์นี้ครับ แต่ยังไม่ได้พาไปดูตัว power หรือเครื่องปรุงครับ แม่ค้าก็เริ่มมาแล้วครับเต็ม มีโต๊ะจีนด้วยครับคืนนี้ พระป่าสามัคคีของโรงเรียนครับ สร้างอาคารเด็กเล็กนะครับของโรงเรียน เพื่อสมทบทุนสร้างนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นชุดเครื่องปรุงอยู่ฝั่งนี้ครับ บรรยากาศก็ลมไม่ค่อยแรงครับพี่น้อง ไม่เหมือน2-3 วันที่ผ่านมาครับ โอ้ลมแรงมากเลยครับหนาวก็หนาว กำลังเดินไล่สายต่อเช็คลำโพงอยู่ครับ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ